สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้านสบายทีนะครับ ก็ วันนี้นะครับช่างเป้มี งานมาอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น macbook นะครับ 13 นิ้ว Retina นะครับผม อาการที่มาเนี่ยเปิดไม่ติดนะครับ พอเช็คไล่ระบบไฟแล้วก็พบว่า CPU เนี่ยมันเสีย CPU คือตรงไหนตรงนี้นะครับ CPU เนี่ยจะรวมทุกอย่างเลยนะครับ รวมทั้งตัว ประมวลผลนะครับ ตัวการ์ดจอนะครับผม แล้วก็ชิปควบคุมพอร์ตต่างๆนะครับ อยู่ในนี้หมดเลย เนี่ย ตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา
สวัสดีครับคุณเอ
test เครื่องกันดีกว่านะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ปิดฝาหลังนะครับ
ครับ ได้เลยครับผม
เพราะว่า ยังประกอบไม่เสร็จเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดเครื่องนะครับ shutdown กด cancel ไปก่อนนะครับ
อ๋อ อ๋อต้องกด EFI อย่างเดียวเลยก็คือแก้ตัว BIOS อะครับ กดได้คุณเอมีเครื่องแฟลชก่อนคุณเอมีเครื่องแฟลชทำเองได้เลยเครื่องแฟลช BIOS อะ
อันนี้ก็ทำการยกแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับผม
โหทำได้เองเลยนะจริงๆแล้วอ่ะไออันเนี้ย ใช่จริงๆเดี๋ยวผมบอกวิธีให้ก็ได้ก็เอาเครื่องแฟลชมาแล้วก็เหมือนเอา BIOS เข้าไปแล้วเราก็กด EFI ออกไอตัวกุญแจนะครับ
อันนี้ก็เป็น macbook Retina นะครับ 13นิ้ว เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะครับ หนึ่งที่ นะครับเดี๋ยวรอมันนิดนึง ตอนนี้มีเสียงขึ้นมาแล้วนะครับ
ผมไม่มีขายนะลองดูร้านเมนบอร์ดเซอร์วิสหรือไม่ก็
รูปโลโก้ Apple มาแล้ว
DH อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณเอให้ผมแก้ให้ผมคิด1,500ก็พอ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอทำเองได้ก็ดีเลยครับไม่ต้องส่งมา ครับผม
เดี๋ยวรอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เคอร์เซอร์เมาส์มาแล้วนะครับ
อ๋อ ใช่ใช่ถ้างั้นคุณเอลองดูอะเนาะ
เดี๋ยวผมขอเข้า guest นะครับ
เดี๋ยว
ไปดูข้างในหน่อย
ก็ลองดูถ้าเกิดว่าจะปรึกษาผมว่าเรื่องวิธีการอะได้ซื้อเครื่องแฟลชมาแล้ว
ตัวนี้การ rebond CPU ก็สามารถเข้าไปดูใน
เดี๋ยวคุยกัน
ของ Channel Smile IT ได้นะครับ
พันกว่าบาท เอง
มีวิธีการ rebond CPU rebond การ์ดจออยู่นะครับ หรือว่าจะเป็น SMC ก็มีนะครับ
โหดีเลยดีเลย อยู่สุราษฎร์เนาะดีเลยดีเลยครับคุณเอ
เข้ามาแล้วนะครับผม
ถ้ายังไงมีอะไรเดี๋ยวติดต่อกันเนาะครับผม
ก็ใช้งานได้ปกติครับ
ครับ
นี่ก็เป็นคลิป สรุปปิดงานสั้นๆนะครับเปลี่ยน CPU
โอ้ยหน้าร้านทำแพงนู่นนะครับ 3,500 4,500หน้าร้านอ่ะคุณเอปิดไปเลยอย่างนั้นอ่ะ ใช่ได้ถึง4,500เลยปิดไปเลยครับผม
โอเคถ้าลูกค้านะครับมีเครื่องที่อยากจะส่งซ่อมนะครับก็สามารถเข้ามาส่งซ่อมได้นะครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับพี่
ตอนนี้ที่ร้านก็มีทั้งหมด 4 สาขานะครับ มีสาขา Mega Bangna นะครับ Terminal Asok แล้วก็ Union Mall Ladprao นะครับผม อีกที่หนึ่งก็จะเป็นออฟฟิศของ Smile IT นะครับ อยู่ตรงข้ามเมกะนะครับ ถ้าใคร
อ๋อครับสวัสดีครับ
อยากจะเข้ามามีงานเร่งงานด่วนนะครับ สามารถเข้ามาที่ออฟฟิศได้โดยตรงเลยนะครับ
ครับ
ก็สามารถ
อ๋อเป็นร้านซ่อมธรรมดาข้างนอกครับพี่
ขอ สถานที่ได้นะครับ ขอปักหมุด ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะส่งให้
อ๋อครับ
โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
อ๋อเป็นรุ่นไหนครับ iPad รุ่นไหน